สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักในช่อง Channel natcha86 tarot เนาะ มาพบกันอีกแล้วเช่นเคยในคลิปทำนายความรักความสัมพันธ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำหัวข้อที่ว่าในใจเขาลึกๆอ่ะ ในใจลึกๆของเขาค่ะ รู้สึกอย่างไรกับเรากันแน่ เขาเข้ามาหรือการคบกันหรือการรู้จักกันหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่ในใจลึกๆเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาคิดอย่างไรกับเรา เขารู้สึกอย่างไรถามถึงความรู้สึกของเขาฝั่งนู้นกันหมดเลยนะคะ โอเค ก็ตั้งจิตอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ หลับตานึกถึงหน้าของเขาหรือเอ่ยชื่อของเขานะคะว่าคนคนที่คุณนึกถึงนั้นคือเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงในใจลึกๆนะ กองที่1คือสีม่วง กองที่2คือสีเขียว กองที่3คือสีชมพูนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆที่เป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเป็นมีคอมเมนต์ มีการกดไลค์ แล้วก็พี่ๆที่มีคลื่นความถี่ตรงกันไหมยังไม่ได้กดไลค์ ขอการกด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่หมอหน่อยนะ เราจะได้อยู่ด้วยกันเป็นกำลังใจให้กันและกันในคลิปความรักความสัมพันธ์การงานการเงินในแต่ละการทำนายของแต่ละวันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ โอเค เราไปรับฟังคำทำนายได้เลยนะ ว่าคนที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่เขาเป็นอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไร เขาคิดอย่างไร เขาเป็นอย่างไรเนาะ โอเค ไปกันเลยกองที่1คือสีม่วงนะคะ ก่อนอื่นเช็คพลังงานของคุณก่อน พลังงานของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรในสิ่งที่คุณพบเจอในสิ่งที่คุณเป็น ตัวตนของคุณนะ ในเวลาขณะนี้นะคะ ว้าว ตอนนี้คุณมีความมั่นคงของเรื่องของการงานเรื่องคุณตัวคุณเองมีความมั่นคง เป็นคนที่มีดี แล้วก็มีความมั่นคงในชีวิตหรือเรื่องของการงานในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าเหมือนในเวลาขณะนี้คุณที่ผ่านมาหรือสิ่งที่คุณเจอนะอาจจะมีเรื่อง ยุ้มยิ้มกวนใจคุณบ้างอารมณ์ของคุณหรือความรู้สึกตอนนี้มันรู้สึกเบี่ยงๆไม่ค่อยจะเหมือนรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกเหนื่อยๆแล้วก็รู้สึกแบบว่า คำพูดคำจาหรือคารมหรือคำพูดของเราหรือคนที่เข้ามาทำให้เราหงุดหงิดอะไรประมาณนี้นะในช่วงเวลาขณะนี้เนาะ คนที่คุณนึกถึงคนคิดถึงคุณรู้สึกหึงหวงคุณรู้สึกเป็นห่วงและคุณก็รู้สึกหลงไหลชื่นชมหลงไหลเขามากๆคุณรู้สึกผูกพัน แต่คุณก็รู้สึกคิดเป็นกังวลกับความสัมพันธ์นี้นะคุณค่อนข้างที่จะ ก็ทบทวนแล้วก็นิ่งในเหมือนกันกับความสัมพันธ์หรือกำลังทบทวนกับคนคนนี้อยู่ว่าเขาอะรู้สึกเหมือนเราไหมเขารักเราไหมเขาคิดถึงเราไหมเหมือนคุณมีความเป็นกังวลแล้วก็เป็นกับคนคนนี้มากๆแล้วก็รู้สึกผูกพันชื่นชอบแล้วก็เขาถูกใจคุณในหลายๆอย่างในความรู้สึกที่เป็นนะคะโอเคถ้าคุณเป็นประมาณนี้ไปกันต่อได้เลยนะจ๊ะเรามาดูสถานการณ์ของคุณว่าสถานการณ์ของคุณหรือสถานการณ์ที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไรนะสถานการณ์ เป็นอย่างไรคะในสถานการณ์ตอนนี้ สถานการณ์ความรักของผู้คุณที่เจอกัน ที่เป็นกันเป็นอย่างไร ขอดูก่อน สถานการณ์ของคุณกับเขาเนาะคุณพยายามกับคุณและเขาปรับตัวเข้าหากันหรือการเข้าใจในบริบทของความรักความสัมพันธ์บางคนดีกว่าคนต่างชาติต่างภาษาคนที่มีอายุห่างกันตำแหน่งหน้าที่การงานหรือการรู้จักกันในที่ทำงานหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่มีความแตกต่างกันคนคนนี้มีอายุที่แตกต่างจากคุณพอสมควรบางคนก็ดีกว่าคนต่างชาติต่างภาษาภาษาวัฒนธรรมหรือตำแหน่งหน้าที่การงานเหมือนมีความที่แตกต่างกันนะแต่ว่าก็เป็นการปรับตัวหรือเป็นการพยายามศึกษาและก็เรียนรู้สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์เหมือนได้ศึกษากันแล้วก็ได้เรียนรู้การปรับตัวเข้าหากันมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้นมีการปลอบประโลมหัวใจมีการเกื้อกูลเกื้อหนุนกันนะคะ หรือคุณรู้จักคนคนนี้คนคนนี้รู้จักคุณ เป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณและก็เขามากๆเพื่อส่งเสริมกันและกันให้ชีวิตดีขึ้นในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานนะคะในสถานการณ์ของคุณและเขานะ เหมือนเป็นการได้รู้จักเหมือนเป็นการเปิดอะไรใหม่สังคมใหม่โลกใหม่ได้เรียนรู้กันและกันได้พัฒนาศักยภาพหรือได้พยายามที่ จะปรับตัวให้เข้ากันและให้เข้าใจกันมากขึ้นในความสัมพันธ์มันจะเป็นเชื้อชาติศาสนาภาษาหรือสังคมเหมือนพยายามมีการปรับจูนเข้าหากันมากๆใน แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะที่เป็นนะทีนี้เรามาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเวลาขณะนี้เนาะ โอ้โหคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆนะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเที่ยงตรงเที่ยงธรรมรักความถูกต้องชอบความเป็นอะไรที่มันชัดเจนนะในความรู้สึกตอนนี้เขาเหมือนเขาโฟกัสในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในเรื่องของชีวิตของเขาซะมากกว่าในเวลาขณะนี้นะคะ เหมือนเขาไปโฟกัสที่เรื่องของการงานการเงินในความรู้สึกที่เขามีกับคุณนะค่อนข้างที่จะ ก็รู้สึกชื่นชอบคุณอยู่รู้สึกชอบในระดับหนึ่งแต่ว่าก็ยังไม่ได้แสดงออกถึงความรู้สึกที่มีต่อคุณมากนักเหมือนเขาจะทำอะไรเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะแล้วก็คิด เป็นคนที่เวลาพูดจาหรือทำอะไรเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระวังตัว ในจริงๆแล้วเขาก็ชอบคุณอยู่มันเป็นในสิ่งที่เห็นมันเป็นความชอบอยู่ในเวลาขณะนี้นะคะยังไม่ได้แสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณมากมากนักเหมือนบริบทของความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่ะ คนคนนี้เป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่หรือเป็นผู้ใหญ่ การแสดงออกหรืออะไรต่อคุณน่ะค่อนข้างที่เดายากแล้วก็ดูยากค่อนข้างที่จะไม่ได้แสดงออกความโรแมนติกแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณมากนักนะคะเหมือนเขาโฟกัสในเรื่องของชีวิตของเขาซะมากกว่าโฟกัสเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่เหมือนเขามีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานในชีวิตของเขาความรู้สึกที่เขามีเขาเลยไม่ได้โฟกัสที่เรามากนักแต่เขาก็มีความชอบเราอยู่ในระดับหนึ่งนะคะแล้วเขาในใจลึกๆเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขารู้สึกอย่างไรเขาต้องการอะไรเขารู้สึกยังไงกับเราคนคนนี้คะที่คุณถามถึง ว้าว ฟู สิ่งที่เขารู้สึกเขาชอบคุณนะเขาชอบเขารู้สึกดีกับคุณแต่ยังไม่ได้ถึงปักใจว่าเป็นความรักเหมือนไม่แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้สนใจคุณนะก็ชอบคุณอยู่ในระดับหนึ่งเท่าที่แม่มองเห็นมันเป็นความชอบที่รู้สึกดีมากกว่า เขามองคุณอะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจการคุยกันเจรจาหรือการรู้จักกันน่ะเขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่ดีเป็นคนที่แบบว่ารักใครรักจริงเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่มีความจริงใจให้กับเขาไม่ว่าจะปรึกษาเรื่องงานไม่ว่าจะพูดอะไรคุณเป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีมีความรู้มีความสามารถเขาอะยังไม่ได้เขาไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความสัมพันธ์มากนักในเวลาขณะนี้กับคุณเหมือนเขาบอกว่ายังไม่สามารถจำกัดความในนิยามของความรักที่มีต่อคุณได้ที่ผูกมัดได้นะอยากจะให้ค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไปเพราะว่าเขาเป็นคนที่จริงจังเป็นคนที่จริงใจ ถ้าเขาไม่แน่ใจจริงๆเขาไม่ มั่นใจในสิ่งที่จะเป็นไปได้ต่อจริงๆเขาก็จะไม่พูดคำว่ารักหรือแสดงออกมาให้เห็นแต่เขาก็ยังมีใจที่เข้าหาเราอยู่ก็ยังมีการสนอกสนใจเราอยู่เหมือนเป็นความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนต้องค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ไม่อยากให้เร่งรีบกับความสัมพันธ์ต่างคนต่างมีอิสระคุณก็มีอิสระในตัวตนของคุณเขาก็มีอิสระในตัวตนของเขานะคะเขาก็มีความชอบเขาบอกว่าเขารู้สึกดีในที่มีคุณเข้ามารู้สึกดีที่ได้รู้จักกับคุณนะคะเหมือนอยากจะค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ศึกษาคุณอยู่แล้วก็มีความชอบคุณในระดับหนึ่ง ในคนคนนี้เวลาเขาจะคบใครหรือเลือกใครเป็นคู่ชีวิตหรือเลือกใครเป็นแฟนเขาค่อนข้างที่จะมองถึงองค์ประกอบหลายอย่างนะคะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็มองถึงเรื่องของ รูปลักษณ์การงานเรื่องของศักยภาพของความเป็นอยู่แล้วก็ความดีความงามคือเขามองทุกอย่างให้มันแน่ใจและมั่นใจซะก่อนนะคะเขาไม่เป็นคนที่รีบร้อนหรือผีผามกับ ในความสัมพันธ์เหมือนอยากจะให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็เรียนรู้กับคุณนะเขาก็มีความชอบคุณในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ถึงขนาดว่า เป็นความรักที่โหยหาหรือเข้ามาหาเราแต่ก็เป็นอะไรที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันได้นะเพราะเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาเรื่องงานปรึกษาเรื่องของการเงินปรึกษาเรื่องของชีวิตหรือแนวทางการใช้ชีวิตเขาคนนี้สามารถให้แนวทางหรือเป็นปรัชญาหรือเป็นคนที่ชี้นำอะไรให้กับคุณได้ดีการคบกันหรือการรู้จักกันก็เป็นอะไรที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่ดีได้หรือคบไว้ค่อยๆศึกษากันไปแล้วจะพัฒนาต่อยอดอาจจะเป็นความผูกพันและก่อเกิดเป็นความรักได้ในอนาคตนะในตอนนี้เขาก็รู้สึกชอบเราอยู่แล้วก็รู้สึกไม่อยากจะ เร่งรีบกับความสัมพันธ์อยากให้ศึกษาค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละคือความในใจของเขาที่มีต่อคุณโอเคละค่ะก็ยังเป็นอะไรที่ดีนะเขายังก็ไม่ได้ออกไปจากความสัมพันธ์เขาก็ยัง เรียนรู้ศึกษาแล้วก็เข้าหาคุณอยู่นะคะในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นกำลังใจให้นะขอให้คุณพบเจอกับความรักความสุขสมหวังอย่างเร็ววันกับคนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคิดถึงนะจ๊ะวันนี้แม่หมอลาไปก่อนชอบกดไลค์กด Subscribe บอกเล่าเรื่องราวของคุณผ่านคอมเมนต์นะจ๊ะที่รักวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีจ้า ต่อไปผู้ที่เลือกสีเขียว แม่หมอชอบสีเขียวมากเลย <laughs> ใครเลือกกองไพ่สีเขียวโอเคเรามาดูพลังงานตัวตนของคุณค่ะว่าคุณเป็นอย่างไรและสิ่งที่คุณเจอคือคุณเจอเรื่องอะไรเนาะ ว้าว คุณมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่มากๆแต่คุณก็มีตำแหน่งหน้าที่มีความสมบูรณ์ในชีวิตของคุณในระดับหนึ่งนะแต่เหมือนคุณมีความรับผิดชอบมากอาจจะได้ดูแลคนในครอบครัวดูแลลูกดูแล คุณเหมือนมีความรับผิดชอบเยอะในช่วงนี้เนาะ แล้วคนที่คุณเจอเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่ง่ายเลยเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างที่เจ้าชู้เป็นคนที่ control ยากค่อนข้างที่ การที่คบหรือการที่รู้จักคนคนนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณเหมือนจะ รักษาเขาไว้หรือ control เขาไว้ในความสัมพันธ์บางครั้งคุณก็ค่อนข้างที่จะอึดอัดแต่เท่าที่เห็นด้วยความดีความงามของคุณ ต่อให้ใครคนใดคนนั้นน่ะจะเข้ามา ทำไม่ดีกับคุณนะเขาก็สยบกับคุณหมดแหละเพราะว่าความดีความงามในตัวคุณความที่คุณเป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีอ่ะใครอ่ะจะเข้ามาคิดไม่ดีกับคุณคนคนนี้จะ เหมือนบางครั้งเหมือนจะมา คิดว่า จะ control คุณได้หรืออะไรคุณได้แต่จริงๆแล้วด้วยความดีของคุณคุณจะเป็นคนที่ control ทุกอย่างได้เป็นอย่างดีนะคะในสิ่งที่เป็นกับคนคนนี้ ในตอนนี้คุณเหมือนมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจในแนวทางของความสัมพันธ์คุณเสียดายหลายสิ่งหลายอย่างหลายสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณหรือคุณที่สูญเสียใครสักคนหรือสูญเสีย อะไรบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้วหรือผ่านไปแล้ว แต่คุณยังไม่สามารถออกมาจากภวังค์กับความสัมพันธ์ หรือคุณเสียดายกับความสัมพันธ์ที่คุณนึกถึงอยู่ หรือกับคนคนนี้หรือกับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเองก็เหมือนเหนื่อยเจ็บมาเยอะ แต่ว่ายังไม่สามารถก้าวออกมาจากวังวนของความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกที่มันผูกมัดคุณไว้กับสิ่งที่คุณรู้สึกไม่ดี แต่บางครั้งคุณก็เหมือนอยากจะตัดสินใจ จะก้าวเดินต่อไปกับความสัมพันธ์นี้ดี หรือจะไปเจอกับความสัมพันธ์ใหม่ดีอะไรประมาณนี้เนาะในสิ่งที่คุณเป็นในสิ่งที่คุณรู้สึก แต่เรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของคุณ คุณสามารถอยู่ได้ในเวลาขณะนี้ แต่คุณอาจจะมีเรื่องที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์มากกว่าที่คุณรู้สึกเป็นกังวลในเวลาขณะนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ในตอนนี้ที่เขามีต่อคุณมันเป็นอย่างไรนะคะ โอเค คุณพบเจอคนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่า มีความผูกพันทางจิตวิญญาณ รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า เป็นเพื่อนเก่า คนรักเก่า หรือเพื่อนเก่าแนะนำให้รู้จักกับคนคนนี้นะคะ มีอายุที่แตกต่าง คุณมีความอบอุ่น เมื่อเจอกับคนคนนี้ คุณมีความผูกพัน คุณมีความรู้สึกดีๆ แล้วก็ตัวเขาเอง คุณเองก็มีความผูกพันกันและกัน แล้วก็หลงไหลกันมากๆ รู้สึกแบบโหยหากันและกัน คิดถึงกัน เขาเองก็คิดถึงคุณนะ ในสิ่งที่เป็นนะคะสถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงอีก แต่ความรักของคุณมันไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีอุปสรรคหลายอย่างเกิดขึ้น ด้วยสถานะภาวะของครอบครัวหรือสถานะที่เป็นอยู่เรื่องของการงานหรือบางสิ่งบางอย่าง คุณหรือเขาใครสักคนหนึ่งยังไม่ได้ปลดปล่อยออกจากความสัมพันธ์ หรือถูกปลดปล่อยออกจากความสัมพันธ์ เหมือนเขารอคอยใครสักคนรอคอยคุณอาจจะเป็นไวส์เวอร์ซ่านะ สิ่งที่เห็นในความสัมพันธ์นี้เหมือนต้องการให้ใครสักคนหนึ่งเป็นอิสระจริงๆ ที่คำว่าอิสระคือจะต้องไม่มีใคร ในสิ่งที่แม่มองเห็นนะ จะต้องไม่มีใครมีเจ้าเข้าเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขา เหมือนเขาปรารถนา หรือรอ ให้ทุกอย่าง มันมีแค่กันและกันนะคะ เพราะว่าเขาเองก็มีความต้องการมีแรงปรารถนาถึงคุณ แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ ในสิ่งที่เป็น สถานการณ์มันก็ไม่ใช่ง่ายนะ ในความรักความสัมพันธ์ผู้ที่เลือกกองนี้นะคะ แล้วเขาอะรู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้ โอเค โอ้โห ตื่นเต้นไหมจะอ่านให้ฟัง รอแป๊บ ว้าว ความรัก เป็นรักสามเศร้า รักแบบช่วงชิง รักแบบรอคอย การความรักของพวกคุณก็คบกันรู้จักกัน มาสักระยะหนึ่งแต่ก็ยังไม่มีความมั่นคงหรือความแน่นอนอะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะแต่ก็เขารู้สึกดีที่มีคุณรู้สึกว่าคุณเข้ามาเติมเต็มให้เขามีแรงบันดาลใจแต่ความรักนี้มันจะต้องขึ้นอยู่กับความถูกต้องขึ้นอยู่กับบริบทที่มันชัดเจนเหมือนรอคอยให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นรอคอยให้ใครสักคนหนึ่งเป็นอิสระแล้วมีแค่กันและกันเขารู้สึกรักคุณมากเขารู้สึกคิดถึงคุณมากเขาปรารถนาที่อยากจะมีคุณในชีวิตนะแต่ความรักครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคหรือมีใครหลายคนจ้องมองความสัมพันธ์หรือจ้องมองพวกคุณอยู่ดูพวกคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะโอเค แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกสิ่งที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขาปรารถนาลึกๆสิ่งที่เขารู้สึกกับเราเป็นอย่างไรอีกคะ เขารู้สึกเหนื่อยนะ รู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหมือนว่าแบกคุณกับเขาเหมือนก็แบกรับสถานการณ์ที่ไม่ได้ง่ายกับความรักความสัมพันธ์นี้แต่ก็ยังปรารถนาซึ่งกันและกันเหมือนอยากให้ทุกอย่างมีการจบแล้วก็อยากได้เริ่มต้นอะไรด้วยกันสักทีนะมีแรงปรารถนาซึ่งกันและกันและก็รักคุณมากรู้สึกอยากได้คุณเป็นภรรยาเป็นแฟนนะอยากมีความหวังอยากจะมีชีวิตที่มีความรักร่วมกันมีครอบครัวด้วยกันมีเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาปรารถนาถึงตรงนั้นเลยนะคะที่มีกับคุณแต่ในความสัมพันธ์นี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะที่แม่หมอเห็นค่อนข้างที่จะเหมือนต้องพยายามหรืออดทนรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาเองก็ยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้เหมือนรอคอยรอปาฏิหาริย์รอความรักจากคุณหรือรอ ให้บางสิ่งบางอย่างมันถูกต้องถูกครรลองคลองธรรมถูกความชัดเจนหรือใคร มันอาจจะเป็นไวโบซ่าใครสักคนหนึ่งเหมือนรอให้ทุกอย่างมันชัดเจนรอให้ทุกอย่างมันอยู่กับความถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนเขาปรารถนาและรอคอยคุณอยู่แล้วก็รักคุณมีความจริงใจแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณอยากจะอยู่แล้วก็อยากจะดูแลคุณอยากจะมีคุณแบบนี้ในชีวิต ปรารถนาถึงอนาคตที่มองถึงความรักที่มีกับคุณร่วมกันเลยนะคะ อยากเริ่มต้นอะไรที่มันชัดเจนกับความสัมพันธ์ด้วยกันสักทีนะแต่เขาก็ค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ได้ค่อนข้างที่จะคิดมากแล้วก็เครียด อยากจะไปอยากจะ บางครั้งหลายๆครั้งก็ท้ออยากจะไปจากความสัมพันธ์นี้แต่ก็ไปไม่ได้ก็ยังรักแล้วก็ยังคิดถึงยังถวิลหาคุณอยู่ พยายามที่จะสู้พยายามที่จะไฟพยายามที่จะยังอยากจะเกาะเก็บความสัมพันธ์แล้วก็ความรักนี้ไว้อยู่นะคะ เขามีความจริงจังแล้วก็จริงใจกับคุณมากๆเลยนะเขารักคุณมากๆเลยคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เป็นโอเคนี่แหละคือความในใจที่เขามีแต่จริงๆเขาก็เหนื่อยกับสิ่งที่เจอเหนื่อยกับสิ่งที่เป็นเหมือนรอคอยความรักให้มีทางออกรอคอยปาฏิหาริย์บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะในใจลึกๆแล้วเขาปรารถนาที่อยากจะมีคุณในชีวิตแล้วก็รักคุณมากๆผูกพันกับคุณมากๆรู้สึกดีรู้สึกดีมากๆที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะโอเคเป็นกำลังใจให้จ้าขอให้คุณเจอทางออกและมีความสุขมากๆพบเจอกับความรักที่สมหวังและก็ปรารถนาไว้ในใจของคุณนะคะแม่หมอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีจ้าพบกันใหม่ นะจ๊ะที่รักทุกท่าน ต่อไป ผู้ที่เลือกสีชมพูสีชมพูไพ่ดอก ตลับเขียว มาดูว่าพลังงานของคุณสิ่งที่คุณเจอสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้คุณเป็นอย่างไร เหมือนคุณเข้าใจชีวิตมากขึ้นปรับอารมณ์ตัวเองได้ดี balance อารมณ์ได้ดีในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจภาวะการเงินภาวะความรู้สึกหรือความรักที่พบเจอเหมือนคุณได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากห้วงแห่งความทุกข์หรือความปลดปล่อยที่ ได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วคุณรู้สึกเข้าใจแล้วก็รู้สึกดีขึ้นในเวลาขณะนี้นะ ที่ผ่านมาคือเหนื่อย เหนื่อยกับงานเหนื่อยกับความสัมพันธ์แต่ตอนนี้ รู้สึกว่าอยู่ได้แล้วก็มีความสุขได้รู้สึก หันมาใส่ใจตัวเองตอนนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์นะถามให้คุณปลดปล่อยพลังงานเมื่อคุณปรับตัวได้แล้วให้คุณหันมาดูแลตัวเองตอนนี้คุณ อยู่ได้ด้วยแล้วก็มีความสุขขึ้นนะคะแล้วก็หันมาดูแลตัวเองได้ดีขึ้นในเวลาขณะนี้นะคะ อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอยากจะเหมือนมีใครหรือคนที่คุณอยากจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ อะไรสักอย่างหนึ่งกับชีวิตได้แล้วหรือการเริ่มต้นงานเริ่มต้นความสัมพันธ์นะหรือคนที่คุณนึกถึงอยู่คนที่คุณคิดถึงอยู่ก็ได้นะคะคุณเหมือนคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับชีวิตไม่ว่าอะไรจะเข้ามาคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นแล้วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า สถานการณ์ความรักของคุณกับคนเนี้ยที่คุณนึกถึงเป็นอย่างไรสถานการณ์ที่เขามีต่อคุณสถานการณ์ที่คุณมีต่อเขาสถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรนะจ๊ะ โอเคสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเป็นอย่างไรกันนะ ว้าว สถานการณ์ความรักที่คุณมีต่อกันนะ คนคนนี้สถานการณ์ความรักคุณก็ เหมือนรู้สึกดีๆต่อกันเนาะ ด้วยความรักที่คุณมีความรู้สึกดีๆที่คุณมีหรือตัวเขาเองเวลาอยู่กับคุณเขาก็รู้สึกดีการได้รู้จักกัน การที่ทุกคนผ่านเรื่องราวประสบการณ์ของชีวิตมา ก็ได้เรียนรู้ความรักความสัมพันธ์มาระดับหนึ่ง เมื่อมาเจอคุณ ตอนนี้เหมือนเขาได้ ปรับตัวหรือได้เรียนรู้กับความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณ เขาเองรู้สึกดีกับคุณมากนะ เขาชอบคุณนะ เขารู้สึกอบอุ่นที่มีคุณ เขาเองก็เหมือนเจอกับปัญหาเรื่องของการงานหรือภาระที่เขาแบกรับ แต่พอเขาเจอคุณ คุณมาเจอเขา เขามาเจอคุณ มันทำให้มีความรู้สึก มีความสุขทางใจเกิดขึ้นในสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้นะคะ เขารู้สึกชื่นชมแล้วก็รู้สึกชอบคุณมากๆ ที่มีคุณในความสัมพันธ์นี้นะ ทีนี้เขารู้สึกอย่างไรกับเราตอนนี้คะ เขารู้สึกอย่างไรกับเรา สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนาะ ตอนนี้มันเป็นการที่แบบรู้จักกัน แต่ว่าก็ยังไม่ได้มั่นใจกับความสัมพันธ์มากนักในสิ่งที่เป็น ตัวเขาเองเหมือนก็มีเรื่องราวที่เจ็บมาเยอะหรือแบกรับอะไรมาเยอะ ไม่ว่าคุณหรือเขาก็ยังลังเลกับความสัมพันธ์นี้เนาะ เหมือนเขาเองก็ผ่านสถานการณ์ความเจ็บปวด การเลิกรา การหย่าร้าง ผ่านเรื่องราวอะไรที่มันเจ็บปวดมา เวลาที่เขาจะรักใครหรือเขาจะเริ่มต้นอะไร เขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันในสิ่งที่เป็น แต่เขาอ่ะก็รู้สึกดีกับคุณมากๆ คุณอ่ะเป็นเหมือนแม่ เป็นมีภาวะของความเป็นแม่ มีภาวะของความดี ความงาม ความแบบว่าเอาอกเอาใจ การที่ได้รู้จักคุณอ่ะ เขาก็รู้สึกอบอุ่น เขารู้สึกดีๆมากๆที่มีคุณ จริงๆเขาก็หึงก็หวงคุณนะ ค่อนข้างที่จะหวงคุณไว้ด้วยนะ แต่บางครั้งเขาก็สับสนแล้วก็ลังเลกับความสัมพันธ์หรือลังเลกับความรู้สึกที่มีนะคะ เขาเหมือนเจ็บมาแล้วยังไม่มั่นใจกับความสัมพันธ์หรือยังไม่มั่นใจกับใคร ยังไม่กล้าลงหลักปักฐานหรือจะรักใครได้อย่างจริงจังในเวลาขณะนี้นะคะ ในสิ่งที่เขาเป็นเนาะ โอเค แล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีก ในใจลึกๆเขารู้สึกอย่างไรกับเราอีกคะ โอเค เริ่มต้นกันยังไม่นานเนาะ หรืออาจจะรู้จักกันในระยะหนึ่งที่ยังไม่นานเท่าไหร่ เนาะ ในความรู้สึกอย่างที่แม่หมอพูดไปมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ มีความหวังแล้วก็มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็มันอยากจะค่อยๆเริ่มต้นหรือความรักที่พวกคุณมีมันเป็นการเริ่มต้นที่ได้รู้จักกันหรือเรียนรู้กัน เขายังไม่สามารถลืมความเจ็บปวดหรือความที่เขาผ่านสถานการณ์ที่เลวร้ายมากับชีวิตนะคะ แต่เขาก็มีความหวังกับคุณอยู่ลึกๆ อยากเหมือนมีความหวังว่าอยากให้ความรักครั้งนี้มันเป็นไปต่อแล้วก็มีความสุข แต่ในใจก็ลังเลก็ไม่มั่นใจกับความรู้สึกหรือไม่มั่นใจกับความรักที่ว่ามันจะเป็นไปอย่างใจหวังไหม เพราะว่า อย่างที่แม่หมอบอกค่ะเขาผ่านสถานการณ์ความเจ็บปวดมาเยอะเหมือนเขาขอรอเวลาหรือขอรอดูคุณก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเร่งรีบแต่ว่าเขาอยากจะศึกษาและก็อยากจะเรียนรู้แล้วก็มีความปรารถนาดีแล้วก็รู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แล้วเขาเป็นอย่างไรกับเราอีกคะ เขารู้สึกยังไงกับเราอีก โอเคสิ่งที่เป็นเขาอยากให้ค่อยๆดูแล้วก็ศึกษากันไปนะเขายังไม่รีบร้อนเพราะมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นปัญหาที่เจอเขายังไม่แบบว่าเหมือนเขาก็โฟกัสกับเรื่องของการงานเรื่องของชีวิตในเรื่องของความเป็นอยู่ด้วยแต่เขาก็รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกดีกับคุณแล้วก็มีความปรารถนาดีให้กับคุณยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตเอาเป็นว่าตามที่เห็นพลังงานที่เป็นเขาอยากจะเรียนรู้คุณและก็อยากจะเข้าหาคุณแล้วก็ มีความรู้สึกชอบคุณอยู่มีความผูกพันมีความชอบแต่ยังไม่ได้กล้าที่จะลงความรู้สึกเข้าไปมากกับความสัมพันธ์แต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้คิดไม่ดีกับคุณนะเขาก็มีความคิดดีแล้วก็มีความปรารถนาดีแล้วก็มีความหวังอยากให้คุณเป็นคนรักแต่ว่าในตอนนี้คือเขาเองก็ผ่านสถานการณ์ที่มันเจ็บปวดมาเหมือนเขาบอกว่าให้รอค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษากันไปคุณเองก็สามารถศึกษาเขาได้เขาเองก็เขาสามารถศึกษาคุณนะคะเพราะว่าเขาก็มีความชอบคุณพอสมควรแหละแต่มันยังไม่ได้เป็นอะไรที่แบบรักมากหรือโหยหามากมันอยากจะให้เรียนรู้กันไปแล้วก็ดูใจกันไป ประมาณนี้นะคะในสิ่งที่เขารู้สึกนะในสิ่งที่เขามีต่อคุณเอาเป็นว่าความรักบางครั้งมันก็ยังบีบคั้นหรือเร่งรีบไม่ได้กับความสัมพันธ์ก็ค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆดูกันไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะเพราะว่าเขาเองก็ต้องการใครสักคนเมื่อเขาเจอคุณเขาก็รู้สึกว่ารู้สึกดีที่มีคุณเป็นแรงบันดาลใจรู้สึกดีที่มีคุณมา ให้ รู้สึกแบบเขามีความสุขอะที่ได้รู้จักกับคุณนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเหมือนถ้าเราดีเรามีความจริงจังเรามีความซื่อสัตย์เรามีความดีความรู้สึกว่าเราปรารถนาดีกับเขาสิ่งนี้มันอาจจะก่อเกิดเป็นความรักและก็เป็นความผูกพันต่อกันและกันได้นะคะโอเคอย่างน้อยๆเขาก็ชอบเราอยู่ในระดับหนึ่งนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับคุณค่ะขอให้คุณมีความสุขสมหวังกับความสัมพันธ์นี้หรือความรักที่คุณปรารถนาและรอคอยนะจ๊ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายที่รักทุกท่าน